มื้อนี้มาหากินข้าวป่า มื้อนี้ลงป่าเด้อพี่น้อง อยู่อ่างทางเจริญศิลป์ คนมาหลายหลาย เขาชวนมากินข้าวป่ามื้อนี้ กินกระตามาพอ พุ้นน่ะ อ่าง วิวสวยมาก วิวสวยครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มากับทีมงานผู้ใหญ่บ้าน ว่าจะบ่ลง ย่างลงมาอยู่ ฮ้อนแดด บ่มีฮ่มอยู่แหมพี่น้องเอ้ยเนาะ เมียผู้ใหญ่บ้านโทรนำให้ลงมา เขาเจ้าลงป่า เขาเจ้ามากัด เขาเจ้าบ่แพง เขาเจ้ารื้ออันอ่างใหม่ รื้อคลอง ว่าย่างมาทางนี้คือเมื่อยแท้วะ พุ้นน่ะ เขาเจ้ารื้อปลา รื้อหนองกัดปลา รื้อแหน ท่านผู้หญิงก็ซ่อน มีผู้สอนเนี่ยทั้งหลังทั้งหาง ถืกบ่ ถืกบ่ <laughs> ผู้คุมเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อ ผู้คุมพุ้น ฮะ บ่ <laughs> เอื้อยข่อยอุ้มสาดขาดอยู่บ่ท่านี่ บ่มีหม่องสิลง อ้าว บ่มีหม่องผูจังได๋นี่ดิ นั่นเด้ พุ้นน่ะ ฟังพุ้นก็ว่าฟังพุ้น พุ้นรถแมคโคร โอ้ บ่อ้วนมันคือได้กินน้ำเป๊ปซี่กองหมู่แท้ สาดขาดก็บ่เอามานำดอก ถือ ขออยู่เถียงนาเขาเจ้าสาดขาดก็ได้
สาดขอเนาะ
ว่าสิบ่ลงมาอยู่เมื่อย ย่างไกล ลุงเปก็มา เอาสะดุ้งตัวนี้คือบ่ลงนี่
เอ้า ลงยามใดก็ได้ตั๊ว
อ๋อ เจ้าของบ่ คือเว้าเป็นตาย้านแต่พ่อใหญ่อันนี้
เสียงคือเป็นตาย้านแท้สิ
เออ
งั้นเอาเสียงน้อย บัดเดี๋ยวว่าแนวนึงอีกล่ะ
มีดอีโต้เด้
เอาเสียงใหญ่
มีดอีโต้เด้
เห็นอยู่บ่นี่
อ้าว เจ้าขอยถือมีดอีโต้คุยแล้ว
อ๋อ